สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคติดต่อ ในการตอบโต้โรคติดต่ออันตราย และโรคอุบัติใหม่เขตสุขภาพที่ เก้า ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมเดอะริทโฮเทลจังหวัดนครราชสีมา นายวินยูจันเนตร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคติดต่อ ในการตอบโต้โรคติดต่ออันตราย และโรคอุบัติใหม่เขตสุขภาพที่ เก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนายศิวยุทธสิงห์ปรุ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา กลุ่มเป้าหมาย ทีมตระหนักรู้สถานการณ์ ทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรคติดต่อในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ทั้งจากจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ที่ได้เข้าร่วมการอบรมครั้งนี้ โดยโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ ทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคติดต่อ ในการตอบโต้โรคติดต่ออันตรายและโรคอุบัติใหม่ เขตสุขภาพที่ เก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมของทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรคติดต่อในเขตนครชัยบุรีและเขตระดับอำเภอ เพื่อเตรียมความพร้อมถ้าหากพบว่ามีการระบาดของโรคติดต่ออันตราย ให้สามารถปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ควบคุมการระบาดให้สงบได้อย่างรวดเร็ว และทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคก็จะมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน โดยทางด้านนายศิวยุทธสิงห์ปรุหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่า โรคติดต่ออันตรายและโรคติดต่ออุบัติใหม่ เป็นภาวะฉุกเฉินด้านโรคระบาดที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกับทั่วโลก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งผลกระทบส่งไปทั่วโลกและนอกจากนี้ยังพบว่ามีโรคฝีดาษวานร ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ พบว่ามีผู้ป่วยเกิดขึ้น แปดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย กระจายไปทั่ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศ และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ องค์การอนามัยโลกพบการรายงานโรคติดต่ออันตราย โรคติดเชื้อไวรัสมาบวก ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกันกับไวรัสอีโบลา ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐอิเควสอาเรียกินีในประเทศภูมิภาคตอนกลางของทวีปแอฟริกา พบผู้ป่วยสงสัยติดเชื้อ ยี่สิบห้า ราย เสียชีวิตแล้ว เก้า ราย และต่อมายังพบว่ามีรายงานโรคไข้หวัดนกที่ประเทศกัมพูชา พบผู้ติดเชื้อ สอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย ประกอบกับสภาวะโลกร้อน ส่งผลทำให้สภาพอากาศบนโลกมีความแปรปรวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือมีปริมาณการละลายสูงขึ้น ส่งผลทำให้เชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในน้ำแข็งนั้น ออกมาสู่อากาศภายนอก จึงเกิดการระบาดโรคชนิดใหม่ และโรคระบาดซ้ำที่เคยหายไปแล้วจะกลับมา ส่งผลให้เกิดการแพร่กระจายสู่มนุษย์ และด้วยความทันสมัยของโลกที่ทำให้การเดินทางนั้นเป็นไปได้ง่าย จึงทำให้เกิดการแพร่ระบาดกระจายได้อย่างรวดเร็วไปทั่วโลก ดังนั้นทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคติดต่อ จึงเป็นทีมที่มีความสำคัญที่ต้องได้รับการฝึกฝน ฝึกทักษะปฏิบัติการเตรียมความพร้อมในการตอบโต้กับโรคติดต่ออันตราย โรคอุบัติใหม่ ซึ่งหากพบผู้ป่วยหรือการแพร่ระบาด ก็จะสามารถปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน ควบคุมการระบาดให้สงบลงได้อย่างรวดเร็ว ทีมปฏิบัติการก็จะปลอดภัย ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้รับงบประมาณสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบุคลากร รองรับ Service Plan ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเขตสุขภาพที่ เก้า จึงได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ ปฏิบัติการสอบสวนโรคติดต่อ ในการตอบโต้โรคติดต่ออันตรายและโรคอุบัติใหม่ เขตสุขภาพที่ เก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาทักษะทีมในระดับจังหวัด ระดับอำเภอของทั้งจังหวัดนครชัยบุรินทร์ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการปฏิบัติการ สื่อสารบริหาร จัดการ ภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อควบคุมโรคอันตราย โรคอุบัติใหม่ในเขตนครชัยบุรินทร์ ทั้งนี้การอบรมในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมวิทยากรโรงพยาบาลมหาราช สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมา และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งการอบรมก็มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ใช้เวลาในการอบรม สาม วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ค่ะ